สวัสดีครับคุณผู้ชมครับช่องKaLaLandนะครับ ฝาปิดท้าย หัก เดี๋ยวเราจะมา ติด ให้มันเหมือนเดิมนะครับ อะไรรถเราแตกนะครับเราไม่ต้องเอาไปทิ้งหรือไม่ต้องไปหาช่างนะครับทำเองเลยนะครับง่ายๆ น้ำมันเบนซินกับโฟมนะครับเหมือนเดิมนะครับผสมกันแล้วก็คนให้มันเหนียวนะครับ เพิ่มน้ำมันเพิ่มโฟมจนเหนียวได้ที่แบบนี้นะครับแล้วก็ทำการติดเลยนะครับ ติดหนาๆเลยนะครับถ้ามันไม่พอก็ผสมใหม่นะครับใส่ไปเยอะๆเลยนะครับ ใส่ด้านในด้านเดียวนะครับด้านโชว์ไม่ต้องใส่นะครับ เอาไปติดใส่กันนะครับแล้วก็หาที่วาง หาอะไรรองให้ดีๆนะครับให้มันเข้ารูปเข้ารอยเลยแล้วก็ปล่อยให้มันแห้งหมาดๆนะครับแล้วเราก็มาเพิ่มกาวอีกนะครับ แล้วก็รอจนกว่ากาวจะแห้ง ดีๆนะครับอันนี้ต้องใช้เวลานานหน่อยนะครับ ยิ่งเราทิ้งไว้นานเท่าไหร่มันจะยิ่งแข็งมากขึ้นเท่านั้นนะครับ บริเวณรอยต่อแล้วก็ตัดแต่งให้มันเรียบๆนะครับเสร็จแล้วก็หาสีนะครับเอามาแต้มรอยขาวๆ ให้มันดำให้เหมือนกันนะครับทำอย่างนี้ทำแบบประหยัดนะครับไม่ต้องหาช่างนะครับ ไม่ต้องซื้อสีมาพ่นนะครับประหยัด ของที่เราว่าคิดว่าจะทิ้งก็ไม่ได้ทิ้งนะครับใช้ได้เลยนะครับอย่าลืมติดตามช่องKaLaLandนะครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ